สวัสดีค่ะ พวกเราคือ คือ คือ ทีม science show การทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุก จากโรงเรียนบ้านหนองสะแก ดิฉันเด็กหญิงอำพรอ่อนมะลังพีทค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอุไรเพ็งศรีเป้ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงศริญญาวรรณพฤกษ์ออมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ออมทานอาหารเช้าหรือยังทานโจ๊กด้วยกันไหม
ก็ดีนะ เทใส่ถ้วยเลย เทเลยเทเลย เอ๊ะ ทำไมในโจ๊กถึงมีสีปนอยู่ล่ะ
เอ๊ะนั่นสิ เป้ว่ามันต้องมาจากหมึกปากกานี้แน่เลย
ใช่เหรอเป้ แล้วสีหมึกจะเข้าไปในถุงได้อย่างไรล่ะ
พวกเรามาหาคำตอบจากการทดลองการแพร่ของสารในน้ำร้อนและน้ำเย็นกันดีกว่า ไปกัน
วัสดุอุปกรณ์ได้แก่ บีกเกอร์ หลอดหยด สีผสมอาหาร และน้ำค่ะ
นำน้ำร้อนและน้ำเย็นใส่บีกเกอร์ หยดสีผสมอาหารลงในบีกเกอร์พร้อมๆกัน แล้วช่วยกันสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากการทดลองออมเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และท่านผู้ชมนะคะ
ออมเห็นสีผสมอาหารเคลื่อนที่ในบีกเกอร์น้ำร้อน เร็วกว่าบีกเกอร์น้ำเย็นค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรนะ
การแพร่ของสารคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุล หรือการกระจายตัวของอนุภาค ภายในสสาร จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูง ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำ เพื่อสร้างสมดุลให้ทั้งสองบริเวณ มีความเข้มข้นของสารเท่ากัน โดยอาศัยพลังงานจลน์
ในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูงจะทำให้อนุภาคของสารเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น เนื่องจากมีพลังงานจลน์สูงขึ้นนั่นเอง
และเมื่อเรานำถุงพลาสติกมาใส่อาหารร้อนๆเช่นโจ๊ก พลังงานความร้อนนั้นก็จะ เป็นพลังงานกระตุ้นทำให้สารสีหมึกเกิดการเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น จนทำให้เกิดการแพร่เข้ามาได้ในถุง และพลังงานความร้อนนั่นเอง ยังทำให้โมเลกุลพลาสติกเกิดปริมาณอิสระ ทำให้สีหมึกปากกาเกิดความซ้นเคลื่อนที่เข้ามาได้ในถุงได้ดีขึ้นอีกด้วย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
แก้วใบเดียวยกถาดได้ทั้งถาด วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เทียนไข สอง ไฟแช็ก สาม กระดาษ สี่ แก้วน้ำ และอันสุดท้ายนะคะ น้ำเปล่าค่ะ วิธีการทำ หนึ่ง พับกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยม นำกระดาษไปชุบในน้ำให้ชุ่ม และวางลงไปในถาด นำเทียนมาวางไว้ในกลางกระดาษ เมื่อวางเทียนลงไปในกระดาษเสร็จแล้วก็จุดเทียนได้เลยค่ะ และนำแก้วมาครอบ กดให้แน่นนะคะ นำแก้วทั้งสี่ใบที่เติมน้ำลงแล้ว ไปวางในแต่ละมุมค่ะ และยกแก้วขึ้นได้เลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว ทำไมแก้วจึงสามารถยกถาดได้ล่ะ
เกิดจากการหดตัวและขยายตัวของอากาศภายในแก้ว เมื่อจุดไฟในแก้ว อากาศในแก้วจะร้อนและขยายตัว
แต่เมื่อเทียนดับอากาศภายในจะเย็นและหดตัวลง ทำให้ความดันอากาศที่อยู่ภายในแก้ว มีน้อยกว่าความดันอากาศที่อยู่นอกแก้ว
ส่งผลให้ความดันอากาศภายนอก สามารถที่จะดันถาดให้ติดกับแก้วได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ทำไมน้ำถึงไม่หก วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง คลิปหนีบกระดาษ
สอง แก้ว
สาม น้ำเปล่า
เธอ เรามีการแสดงมาทดลองให้พวกเธอดูด้วยแหละ
ไปกัน ไป
ดูนี่นะ เธอเห็นไหมว่าน้ำเต็มแก้วแล้ว พวกเธอคิดว่าถ้าเรานำคลิปเสียบกระดาษเนี่ยลงไปในแก้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
น้ำก็จะล้นออกมานอกแก้วละสิ พวกเธอว่าไหม
ใช่ใช่
ใช่เราว่าอย่างนั้นแหละ
งั้นพวกเธอลองมาทดลองดูนะ
ให้นำคลิปเสียบกระดาษใส่ลงไปในแก้วทีละอัน
ทำไมน้ำไม่ล้นออกจากนอกแก้วเลยล่ะ
เธอลองสังเกตไปเรื่อยๆนะว่าคลิปอันที่เท่าไหร่จะทำให้น้ำล้นออกมา
ทำไมถึงใส่คลิปเข้าไปในแก้ว ได้เยอะจังล่ะ
ก็เพราะว่าน้ำมีแรงตึงผิวนะสิ ที่ใส่คลิปลงไปแล้วน้ำยังไม่ล้นออกมา ก็เพราะว่าน้ำหนักของวัตถุน้อยกว่าแรงตึงผิวของน้ำ
และเมื่อใส่คลิปจนกระทั่งน้ำหนักของวัตถุมีมากกว่าแรงตึงผิวของน้ำ
น้ำจึงล้นออกมานอกแก้วยังไงล่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง การทดลองของพวกเธอ น่าสนุกจังเลย
เราอยากทดลองแบบเธอบ้าง
มาเลยมาเลย
มาทำการทดลองสนุกๆกับพวกเราเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย